คนด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้ว กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมไม่ดีทำกิจกรรมนั่นก็คือเราจะมาทำแผนวงจรของ Among Us นั่นเองนะคะ เราก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดูกันว่ามันจะออกมาสวยหรือว่าออกมาแย่ไปดู อันนี้คือแผนของเราดิ ซึ่งเราก็จะทำแบบของเรานะ ไม่ใช่แบบมันจะเหมือนเกินนะ เราก็จะเอาไประบายสี ที่บ้านของเราเองนะ เพราะว่าเราก็มีสีอยู่แต่เราก็ขี้เกียจระบายเพราะมันจะมีทั้งสั้นทั้งเล็กเล็กด้วยเราก็จะไปพยายามแบบระบายสีให้สวยที่สุด เพราะว่าเราเขียนได้อันดับหนึ่งค่ะฟูเราก็คือระบายสีได้อันดับหนึ่ง แต่ที่น่าเสียดายนั่นก็คือเจนี่แหละไม่เป็นไรขี้เกียจพูดแล้ว ไปเราจะเริ่มสร้าง ขอเป็นแมวนอนไปเลยแล้วกัน เอาขึ้นอีกไม่ได้หรอวะ ขอเอาขึ้นอีกนิดหน่อยได้ละปรับ เราต้องปรับก่อนบังหน้าจอดิไม่เป็นไรเนาะก็น่าจะเห็นอยู่แหละ เราดูจากตรงนี้ก็ได้ เราจะสร้างตรงนี้ของเราอาจจะเป็นที่ประชุมเนาะที่ประชุมของเรา จริงไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะเลอะ เอาอันนี้ไว้ที่ตรงเทปกาวก่อน เอาเทปกาวทับไป เราจะมีแผนที่ของประชุมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรา ให้ตายเถอะช่างมันแล้วกัน หวังว่ามันคงไม่ทะลุนะโอเคยังไม่ทะลุก็ยังชั่ว เพราะว่าข้างหลังเราจะเอาแบบเป็นแผนอันนี้ไงแผนของนั่นอ่ะขอเลิกใช้ปากกาก่อนนะขอโทษทีนะ อีใช้ดินสอก่อนเดี๋ยวมันเขียนผิดเดี๋ยวก็จะได้ลบทัน ลบที่ยังลบ คิดมาเข้าไปนี่ได้แล้วอันนี้ไงเข้ามาชุบ เราก็จะมีเป็นที่ประชุมนะจะเป็นแบบกองไฟอ่ะรู้จักคำว่ากองไฟปะ เราสามารถซูมได้นะแต่ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราขอซูมนะชูมนะชูม ซูมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกองไฟของเรา หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย ชึบ ฮึบมีตรงนี้ด้วยชึบ ทุกคนกองไฟเราตลกอ่ะ ดูดูรูหุยเล่หุยหุยเล่หุย จะเป็นยุคสมัยเอโด ของเราก็จะเป็นแบบนี้ท่อเหมือนกันแหละแต่ของนั่นก็คือจะเป็นวงกลมแล้วก็ห้ามให้ลูกเรือเข้า แล้วมันจะขี้โกงกันเอ้ยแบบนี้ ต้องมี ได้แล้วแหละจงต่อไปนะ เราก็จะมีทำการทำ quest ที่ห้องนี้อยู่จะเป็นห้องไฟ ห้องไฟนะมันจะเล็กๆนึง เราจะเอาเป็นการดาวน์โหลด ตัวละครเล็กๆเราวาดได้แค่เนี้ยทุกคนขอโทษที ชิบ ชิบ มันก็ติ๊กเดียวเองอะทุกคนโคตรตลก ชึบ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 จง เราจะให้เพื่อนๆอันนี้นับ1 ถึง 100แบบเร็วๆๆๆๆ หรือว่าแบบ10 10 10 20 30 40 50ต่อไปนะครับ ต่อไปเนาะเราจะเอาตรงนี้เป็น มันจะอยู่ใกล้ๆกับห้องอันนี้ไงเราจะเอาประตูเข้าตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เรามีเจอตรงนี้แล้วอันนี้จะเป็นห้องกล้องวงจรปิด เปิด ปิด เปิด โอ๊ยมีไหมมันหาจะไม่ได้กูเนาะจังหวะ ลืมตัวเองมีอะไรนี่แทบจะจำไม่ได้แล้วนะ เฉียงก็เฉียงไป เชบ เราจะมีตรงนี้ เชบ เชบ ต่อไปนะ ตรงนี้จะเป็น quest กล้องวงจรปิดจะมีกล้องวงจรปิดด้วย มีแค่3กล้อง อ๋อ สีกล้องดีไหม สีกล้อง สีก็สี จะมีกล้องหลายกล้องหน่อย จะมีที่กล้องเปิดได้และทำให้เปิดไม่ได้ ได้แล้วแหละ อันนั้นแค่เป็นกล้องวงจรปิดเฉยๆให้นั่งดู ให้ลูกเรือนั่งดู อันที่มันปิดมันจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ อันที่ปิดจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็จะเอาปิดอยู่แล้ว จะมี2อันที่ปิด เราจะเอาอันนี้ก็ปิดด้วยละกัน อันนี้ดีกว่า เชฟ เราอย่าลืมตรงนี้ด้วยโคตรสำคัญเลย ขยับมา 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 ซูม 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 โคตร ก็ต้องซูมนะ ซูมไม่ซูมไม่ได้อะ ไม่เอา มันซูมเยอะเกิน เจ็บหันไปแบบนี้ ต่อไปเราก็แค่ต้องเหลือแค่การ ทำ quest ของลูกเรือ เราต้องหานี้ก่อน เพราะว่า quest มันจะอยู่ข้างนอกนั่นก็คือการทำไฟ เดี๋ยวเอาการดาวน์โหลดแล้วกัน อันนี้เป็นแบบนี้ แล้วลูกเรืออยู่ตรงนี้ ชิป เราก็ต้องมี quest ห้องรูดบัตรด้วยดิ เฮ้ย สัญญาณที่ประจรนี่สำคัญมากเลยนะ ห้องโรงพยาบาล โรงพยาบาล โอ๊ย อะไรมันก็สำคัญหมดแหละ ไม่มีไม่ได้หรอก เราจะเอาสีห้องตรงนี้ ห้องตรงนี้ ห้องตรงนี้เราจะเอาเป็นห้องโถงใหญ่ไปเลยไปดิ เห็นไหมเราจะเล่นกับเพื่อนๆ ตรงนี้คือ quest นะลืมว่า quest ตรงนี้เราก็จะมี quest ด้วย quest เสาสัญญาณพลังเปียก แบบนี้นะครับแบบนี้ชึบ ต่อไปเราก็จะวาดเสาสัญญาณวาดเสาสัญญาณไม่เป็น อย่าเพราะว่าเราทุเรียนแล้วกัน ก็คนมันวาดไม่เป็นอะเนาะ เชฟ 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 เสาสัญญาณจะมีแค่แบบนี้ แบบนี้อย่างเดียว <laughs> เหมือนที่โซ่อะทุกคนก็คนมันวาดไม่เป็นอะเนาะ อ้ายวาดเดือนดินสอ วาดเหมือนดินสอโคตรเจออะทุกคนจะดูออกไหมเนี่ย ดินสอ ขอก็ได้หนึ่งไว้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจน้อง ดินสอ ว่าดินสออีกแล้วกู ทำไมมันน่าจะได้แล้วแหละเพื่อนกูน่าจะดูออก ไม้บรรทุดไม้บรรทุดไม้บรรทุด ตรงนี้จะมีห้องแยกด้วยนะ จะมีห้องตรงนี้ ตรงนี้คือที่ดูศพของชีพจรไปจรไปจริง โอ้ยขาต้องกล้องบัง แล้วเรา ทุกคนอย่าหาว่ามือเราดำเลยนะมือเราดำแล้วแหละ ตอนนั้นเพื่อนก็มา ทุกคนเราขอโทษด้วยนะที่คลิปมันจะเสียงเบาอ่ะบางอันก็เสียง ยาว บางกลางยาว ว้าว ไม่ทำดีกว่า จะมีตรงนี้ที่ประจรเอาไปดู ตรงไหนดีวะ เพื่อนกูจะดูออกไหม จริงด้วยดิ ดูแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ทำ quest ไงห้องทำ quest ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีโต๊ะแบบนี้ โต๊ะเป็นสาว MTM อันนั้นอ่ะอันที่เขากดอะไรไม่รู้แล้วเขาก็จะเดินมาแกะ เราก็จะเอาเป็นเครื่องทำเสียงแล้วกันแบบเล่นๆตู้ตูรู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  ระบายสีไป โอ๊ยขี้เกียจระบาย ตายละ เสร็จละไอ้ สวยไหม ไอ้เครื่องเล่นแผ่นเสียงตูตูตาตาลูกตูตาตาลูกตูตาตาตูตูตาตาลูกตูตา ถ้าเดี๋ยวเราจะทำแผนอันนี้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจะมาแนะนำนะถ้าแบบนี้มันจะเสียเวลาโอเคไหมทุกคนอันนี้คือสภาพที่เราทำว่ามันจะสวยหรือไม่สวยคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็กดไลค์ให้เราคลิปนี้ด้วยนะ3 2 1ชุบ นี่เราจะแนะนำแต่ละอย่างเดี๋ยวเราขอซูมก่อนนะซูมแป๊บซูมแป๊บ อันนี้คือจะเป็นห้องโถง ห้องโถงนะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วอะห้องโถงของเราอะใช่ไหม เราสมมติว่าเราทำ quest นั้นเนี่ยใช่ไหมเราก็แค่เดินมา แต่มันไม่ นี่นะเพราะว่าอันนี้คือห้องไฟเพราะว่าเราไม่มีห้องไฟห้องไฟโคตรเล็กอ้าย ไม่เป็นไรหมอสามารถชุบได้ไปเลยแล้วกันเอ้ย ไม่มีห้องพยาบาลเจ้า เอ๊แล้วก็เอามากดมือแบบนี้ แต่ว่าต้องใช้เป็นตัวละครก็คืออันนี้เราไม่มีตัวละครเรายังไม่ได้ทำ แล้วเหิดแล้วก็อย่าปิวนะกระดาษเนี่ยถ้าปิวดิ เดี๋ยวนั้นนี่ทุกคน เราชอบอันนี้มากที่สุดเลยดิ เห็นไหมคำว่าเสา เสาเอาเสา คำว่าเสา เสานะไม่ใช่เสา อันนี้คือสภาพแบบ เรามีทั้งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตั้งแต่อันที่ทำไฟก็คือเราทำแบบนี้ ถ้าสมมติว่าจุดเกิดเราจะจุดตรงนี้หนึ่งกลมใช่ไหมเราก็ค่อยๆแยกค่อยๆแยกไปทำ quest นู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเห็นหมดแล้วเราจะรู้ว่าใครแต่ว่าเราจะมองแค่ตัวเองถ้าเราไปเห็นคนอื่นนะ ห้ามเด็ดขาดเลยเจ้า ถ้าตายก็คือเราจะนอนแบบ ถ้ายังไม่ตายคือลุกเข้าใจไหม เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวละครกันเลยเพราะว่าอันนี้เราไม่มีห้องกล้องวงจรปิดห้องประชุมอันนี้ห้องทำเสียงแล้วกัน ขี้ลืมตลอดเลยกู ทุกคนเห็นอันนี้ไหม นั่นก็คือ ชีพจร เราสร้างไปแล้วไปเราจะไปสร้างตัวละครกันแล้ว ทุกคนนี่ไงเราจะเอากระดาษเป็นหลังแบบนี้ นี่กระดาษเป็นหลังแบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เราเผลอผิดนี่ เอ้าปากกาหายไปไหน เจอแล้วกว่าจะเจอ ไอ้สลัดฮะ นี่ไงซุ้งเอ้ย เราจะไปดูชีพจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่เราสร้างอันนี้ต่อมาได้แล้วนะคะนี่แล้วเราก็ได้ใช้ปากกาของแม่เราเป็นสีดำนะมีทั้งสีน้ำตาลและสีดำเราจะเอาเป็นสีดำมา อันนี้ จะเป็นที่เขียนคอมเมนต์นะแต่ปกติจะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ แต่เนาะอันนี้ก็จะเป็นที่โหวตออนไงเนี่ยวิญญาณก็ แล้วก็ตายไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะวาดที่พูดเสียง เราจะใช้อันนี้ ใช้แค่ครั้งเดียว เชฟได้ละ ใช่ละ เดี๋ยวพี่กี้กลับมาแล้ว เดี๋ยวพี่กลับมาด่าเรา เขียนไปเลยว่า พอ ดอพูด คอมเมนต์ไปเลยว่าใครจะคอมเมนต์ ขอตัวไปวาดคอมเมนต์นะนี่ทุกคนเห็นไหมเราก็ได้วาดเป็นที่เรียบร้อย แต่อันนี้เราก็จะให้ทุกคนเดาแล้วกันนะเราจะเป็นแบบคำว่าสุ่ม รู้จักคำว่าสุ่มไหม สุ่ม คำว่าสุ่มสิว่าของใครเป็นของใครที่มันเนียนๆนั่นก็คือไอตัวเนี่ย เนียนสุดเลยไม่เนียนไม่ได้ แต่มีอันเนียนกับไม่เนียนใช่ นี่ไงจะมีเลขอยู่บนหัว
อาทิตย์ในก็มันไม่เสียงง่าย
แล้วก็มันน่ารัก
ๆอย่างโมงอ่ะ ยินเสียงไอ้แก้วเหรอ
เอ้ยได้แล้วต่อไปก็เหลือแค่ วาดไปเลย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  นี่ทุกคนแผนวางจานเสร็จแล้วนี่มีทั้งแบบนี้ก็คือเราจะให้ทุกคนสุ่มสีว่ามันก็จะเป็นสีขาวหมดเลยแล้วก็จะมีชื่อทุกคนด้วยและแถมอีกอย่างก็คืออันนี้ก็คือตรูตรูตรูนั่นอ่ะ อันที่เขาบอกกันเดี๋ยวเรานี่ทุกคนมีการเพิ่มตัวอามกุฎแล้วตรู นี่อ่านไม่ออกตรูตรูตรูไป เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปว่าตัวละครทีหลังนะคะเพราะเราขี้เกียจพอแล้ว เอาละค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP หน้าด้วยกั สร้างตัวละครของ Among Us และเราจะเล่นให้ดูก่อนนะ แต่อันนี้เราก็ขี้เกียจพอแล้วขี้เกียจเล่นแล้ว ขอขอบคุณคนละหนึ่งไลค์นะ แต่ก่อนจะไป อย่าเพิ่งไปดูช่องอื่นนะจ๊ะเราก็ต้องนี่ ขวดน้ำครึ่ง นะเมื่อวานเราก็แนะนำไปแล้วแต่นี่ ดีดูดีใส่เราสามารถใส่น้ำแข็งได้ด้วยนะ ก็แค่เปิดตรงนี้อย่างคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็ เย็นชื่นใจ อย่าไปเล่นกัน อันเนี้ยพกพาสะดวก แต่มันไม่สะดวกเลยใส่กระเป๋านักเรียนไม่ได้นะเนี่ยต้องหิ้วไปเลย มันหนักเข้าใจได้หนัก แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยมาแนะนำแล้วเดี๋ยวจะ มีลายภาษาอังกฤษด้วย เราสามารถเลือกอะไรได้มีลายชินจังคุรุมีเคตตี้อะไรพวกนี้ที่ไปที่คำว่า น้ำหอมกับยูรุ่งเรืองก็จะเจอเลย ต้องไป search คำว่า ยูรุ่งเรืองเรืองแล้วเราก็จะไปเจอยออุนยูงยออุงลุงลุงเอกรุ่งรอเอองอเลิงนะ เราก็จะมีตะกร้าแบบมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ตะกร้าอยู่ตรงนี้เราก็กดไปที่ตะกร้าแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปก็จะเจอขวดน้ำแบบนี้ สั่งซื้อได้เลยนะ ราคาถูกสุดก็ใส่ได้ ราคา100กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ถึงประมาณ 1,200 ml หมายถึงว่าใส่น้ำนะใส่น้ำได้ประมาณนั้นเลยอุ้ยดีดีดีต้องขอไปสั่งซื้อเลยว้าวสั่งซื้อ แต่มีขวดหนึ่งที่1,700 ml โอ้ยมันต้องใหญ่กว่าของเราเชื่อไหม นี่ประมาณนี้ หวาน อุ้ยเอาละค่ะยังไงก็บ๊ายบาย กดหัวใจแล้วกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ยุนรุ่งเรืองแล้วก็น้ำหอมด้วยนะ มีช่องด้วยนะแต่เราจะไม่บอกช่อง เพราะช่องเราเป็นเด็กเราไม่สามารถลงคลิปได้ แต่ลงคลิปได้แค่ YouTube เข้าใจไหมบ๊ายบาย